เจ๊คนดูเหนื่อย ใช้ได้ไหม มีเพลงหนึ่งวันนั้นเราเล่นที่เชียงใหม่แล้วรู้สึก work มากนะครับ
ครับผม
วันนั้นเราเล่นก่อน Slot Machine แล้วก็ผมเห็นว่า Slot Machine มันจะมีเขาจะมี ภาษามือของเขาใช่ไหมสัญลักษณ์มือแบบนี้ใช่ไหมทุกคนลองทำก็ได้ฮะทุกคนลองทำก็ได้ฮะ โอเคชาวดีโอ นะผมก็อยากมีบ้างพีท
ฮะ
ผมแนะนำก่อนนะครับพีทจากวงโอเวอร์มีนะครับคอรัสแล้วก็ผู้ช่วยทุกอย่างของผม
ผมจะสอนให้ครับพี่
สอนครับผมมา
นี่คือสัญลักษณ์มือสแตมครับ
นอกจาก Slot Machine จะมีแล้วสแตมก็มีนะครับทำอย่างไร
ครับผมทำอย่างนี้ครับ มือซ้ายแบมือครับผม
เราไม่ได้ทำนานต้องขอโทษนะครับคนที่นั่งอยู่เล่นด้วยกันได้นะฮะโอเค
มือขวากำมือครับ
มันยังเป็นมือที่มันดูง่ายมากเลยมันจะเป็นเพลงได้ยังไงพีท
ทำยังไงครับพี่
เมื่อมีจังหวะกลองเกิดขึ้น เราจะสแตมป์ทั้งสองข้างขึ้นด้วยกันป้าบป้าบป้าบสมมุติเจ๊ give me hip hop เจ๊ give me สามชาหมอลำ เจ๊ give me bossa nova ไลลูลา และเมื่อเป็นเพลงของเราเองนั้นเราก็ทำได้เช่นกัน เตรียมตัวครับ มาแล้ว พร้อมครับ1 2 3 step สวยงามเหลือเกินครับคนที่นั่งอยู่เล่นด้วยกันได้ครับสนุกสนานครับผม เขาคนนั้นหันมามองแต่คุณ แต่คุณก็มองข้ามไปเขาคนนั้นก็รอมาร่วมปีแล้วแต่คุณก็บอกว่าไม่ใช่เขาคนนั้นเห็นมารออยู่ตอนเย็นคุณก็บอกพี่ชายแต่ยังก็ชอบมาระบายบอกว่าคุณเหงาใจ มา ก็มองดูคุณมาตั้งนาน อยากบอกอะไรให้ที่ไหน ผู้ชายดีผู้ชายดีมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆก็มีคนสวยแย่งชิงมากมายแต่ยิ่งที่รูปงดงามอย่างคุณแต่โสดเป็นบุญมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายมันลา อย่างผมได้ไหม Go แล้วผมก็เป็นอีกคนนะที่เฝ้ารอคุณมาตั้งนาน หัวใจผมมันสั่นเมื่อได้ฟังว่าคุณไม่มีใครสนใจ แปลว่าคนหน้าตาอย่างผมคุณไม่นับคุณไม่มองเลยวันนี้ก็ผู้ชายมันเจ็บใจจนอยากจะวิ่งร้องไห้ถ้าไม่ตายคุณก็ไม่เคยสนเย่ จากผู้ติดตามสถานการณ์ อยากบอกอะไรหน่อยได้ไหมหนุ่มสาวเชียงใหม่ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆก็มีคนสวยแย่งชิงมากมายผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณเป็นโสดเป็นหนมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลาง งดงามอย่างคุณเป็นโสดเป็นหนมันน่าเสียดาย ลองคบแค่ผู้ชายกลาง ยังคงไม่ได้ผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรครับผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆก็มีคนสวยแย่งชิงมากมายหญิงที่รูปงดงามอย่างคุณเป็นโสดเป็นหนมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลาง ผู้ชายกลาง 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 ขอบคุณทุกสองมือครับผม